มันมามานะครับ ขอได้ตัวยังไงเนอะ
สวัสดีครับ วันนี้รายการใจมันหุม Channel นะครับ อ่ะวันนี้เรามา อยู่แถว เชียงรายแลนด์เนาะไอ้เนาะ
ครับสวัสดีครับ
ท่าทรายเชียงรายแลนด์นะครับกับไอเดนเนาะ นะครับ อ่าวันนี้เรามาใส่เบ็ดกันแถมแล้วนะครับ มาซ้ำ แถวๆเนี้ยนะครับใกล้ๆกันเนี้ย
ซ้ำรอยแผลเดิมครับ
<laughs> ว่าจะได้กอนะครับวันนั้นขนาดใจรอบเดียวนะครับเนาะ
ครับ
ได้ไปสองโลป่ายนะครับวันนี้เลยมาซ้ำแต่ก็ขยับ ทำเลมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าตีเก่านั้นน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับเนาะ วันนี้พอไอเด่นนะครับ วันนี้ เหนียว เปลี่ยนเหยื่อนะครับวันนี้ใช้เหยื่อ
เป็นไส้เดือนครับ
ไส้เดือนนะครับอลองดูเนาะ
เขียนมันเขียมครับบ่ค่อยมีครับเขียน
นะครับ ใจเบ็ดยาวตัวใดครับวันนี้
อันนี้เมตรห้าสิบครับเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบขอมาแล้วครับ
ขอเบอร์สิบห้าครับ
ขอเบอร์สิบห้านะครับ
เป็นเขาจะยาวลงไปกัน
ขอไอเดน ใส่เบ็ดนะครับ ชมบรรยากาศยามแล้งนะครับ ท่าทรายเชียงรายแลนด์นะครับ
ยามแรง
ไอเดนก็เสาะหมายอยู่นะครับ
นี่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 ห้อมป่าเดินครับนี่
นี
ห้อม่ป่าเตียวนี่
<laughs>
นี่ เป็นห้อมไปครับนี่
นี่
ห้อมป่าเตียว
พอยังเป็นป๋าหูมัด <laughs>
เอาพักบุ้งออกก่อน
นี่นะครับเราต้องไป เนี่ยก็เปิดห้องไปแหวกเข้าเปิดนักนะครับเนาะเอาตามห้อง
ต้องไปแบก เนาะ
ย่อนเบ็ดได้นะครับย่อนได้ก็ย่อนเนาะอันไหนติวกุ๊กเขาก็ไป บะใส่ครับ นะป๋า ได้ยินได้กินเนาะ มันตึงมาหมดอะครับ
วันนี้มีป่าด้วยครับเนาะ
คะแนนพ้นหมานนะครับ
ตอนนี้มันหมาน
ช่วงนี้ก็ ใส่เบ็ดไปนักนะครับเนาะ เพราะ แฮมบา กี่ติดกี่สัปดาห์นี่ละเดี๋ยวก็น้ำในนามันจะหายแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเปิ่นจะค้างน้ำนาละเปิ่นจะให้เข้ามัน พดเข้ามันเหลืองละนะครับ เดี๋ยวนี้เข้าก็เริ่ม เริ่มพดแล้วนะครับ แหมสักเดือนนี้ไทยได้เกี่ยวแล้วนะครับเข้าแต่มันนี้ เนาะเปิ่น เดี๋ยวเขาก็ ถ้าเปิ่นค้างน้ำนาเข้าหมดแล้ว เขาก็จะได้ใส่ห้องเหมืองแล้วเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ค่ายามหนาวนะครับ ใส่ห้องเหมืองละ เดี๋ยวก็ให้ไอเดนใส่เบ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เนาะ แล้วก็บึดมาลุ้นกันแหมกำเนาะ อ่าคลิปนี้คงอย่ามาเจ็บหลังเจ็บแอวแหมนั่นนะครับโลกคนเฒ่าคงจะมาม้าเนาะวันนี้เนาะ
วันแน่นะครับ
<laughs> ช่วงนี้เจ็บหลังเจ็บแอวมันนะครับไอเดนไหน
หลังชิปเอลดีครับ
มาได้ใจเบ็ดมาคืนสักกำอ่ะ แต่ก็พูดถึงกับหมานอยู่นะครับวันนั้น คนเป็นหมานเนาะ
พอวันนี้จะเจ็บเอลผมก็ครับเนาะ มันกลมๆเงยๆครับเจ็บเอว
บึดรอรุ่นรอชมกันนะครับว่าจะได้จะไหนนะครับไอเดนเปิ่นวันนี้เหยื่อสองอย่างเนาะ
ครับ
มีตึงไส้เดือนมีตึงเขียดนะครับ
เจ็บ
บรรยากาศงามขนาดครับยามแรงที่นี่ นะครับโมงได้ย่อนกับย่อนครับเนาะ บึดมาลุ้นกันนะครับรอบแรกจะเป็นยังไงนะครับเนาะ คอยติดตามให้กำลังใจไอเดนด้วยนะครับ
นี่ก่อน
อ่ะนะครับ มาใจของไอเดน
โอ้ หอยเพียง
รอบแรกนะครับเนาะ
ครับ ยังเก่าครับเหยื่อไส้เดือน
ตั้งเป้ากี่ตัวครับรอบนี้
นี่ผมแน่ใจครับสักห้าผมหัวแน่ใจจะถึงก่อนนะครับ
<laughs> ตะกี้ขาปิ๊ก ได้ยินว่าได้ไปไล่ครับ
ครับตะกี้ได้ไป ปลาลิมสองตัวปลาช่อนสองตัวแล้วก็ปลา เยียน หนึ่งตัวครับ
อืมมานไปแล้วเนาะ
ครับ
กระชังได้แจ่น้ำแล้วครับเนาะ
ในแจ่น้ำนะครับ
มีอากาศนะครับ
เริ่มทำงานละ
ปามยังเอ่ย ลากขึ้นมา โอ้โอ้โอ้เสียงดังเลย
โอ
โอ้โห
้
มาแล้วครับแต้มแรก ไส้งาม โอ
น้ำแหลก้ ครับ
อีกาเนาะตัวใหญ่นะครับ
อีกา ชันครับชัน
นะครับ อ่ะปุ่นก็เป็นทีมงานของ ช่องชีวิตคนบ้านนอกนะครับ <laughs> มาถ่ายของลุงศรีเนาะ
ครับ วันนี้มามาเอาด้วยกันนะครับเนาะ
ครับ สตูดิโอ กลางทุ่งนะครับเนาะ <laughs> มีหลายช่องนะมา <laughs> โอเคนะครับมันมาแล้วนะครับ นะครับ หลังนี้มีอาการนะครับ ปลายังเอ้ย ลากเข้ามา <laughs> ปลาไหล
ปลาอะไร
นะครับ
ปลาเย็นมาครับ
ปลาเย็น
เออลืนเบ็ด
นะครับเลนเบ็ด เขาก็ ปาดอย่างเดียวครับเนาะ
ครับ
ใช้วิธีการปาด นะครับแล้วก็เอาเบ็ดสำรองมัดใหม่เลยนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ
โอ้ โอ้
สงสัยจะปลาเยียนนี่ มาแล้วนะครับ ปลาเยียนตัวที่สองนะครับเนาะ โอ้ใส่จัดหม้อเลยครับ
ลืนเบ็ด
เหรียญปาดอย่างเดียว มาดูหลังนี้นะครับ ใส่ในน้ำห้วยเนาะโอ
โอ้โห้ ปลานี่ ปลาขาวกัน
อืม เหยื่อไส้เดือนนะครับสารพัดป่าเนาะ ถึงได้กินนะครับ นะครับ หลังนี้นะน้ำห้วยมีอาการครับเก็บทรงบ่ค่อยอยู่ รุ่นกันปามอย่างนี้
โอ้
โอ้
ปลาเนี่ย ปลา
ปลาตอง
ปลาตอง ปลาตองมันก็
อืมแต้มที่ห้าแล้วนะครับ ได้ตามเป้าแล้วนะครับ
โอ้ ปลานี่กินอยู่ครับเนาะ
ปลากินไส้เดือนนะครับนะ ในน้ำห้วยมี ปลาตองนะครับ อ้าวแต้มที่ห้าแล้วครับ
แสงสีฟ้า
ได้ตามเป้าหมายแล้วนะครับ
ครับ สปาป่านะครับเนาะ
สปะป่านะครับเหยื่อไส้เดือนนี่ รุ่นต่อไปนะครับเพื่อกำลังใจไอเดนตัวนะครับจะได้กี่ตัวนะครับรอบนี้ ครับอันนี้ก็กันสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ
อ่ารอบนี้ ได้ห้าแต้ม
ครับ
ตามเป้าหมาย นะครับอืม ช่อนหนึ่ง ปลาเยียนสอง
เย็นสอง
ปลาขาว
ปลาขาวหนึ่ง
ปลาตอง
ปลาปลาปลาตองปลาเติมนะครับเนาะ
ครับ
หนึ่งเป็นห้านะครับ
เป็นห้าโอ้ครับ เดี๋ยวเราไปสรุปตีตีพักคำกำนะครับเนาะ
ครับผม
ครับมาสรุปของไอเดนเนาะ ช่วงตอนแรง ได้มาสองตัวนะครับเนาะ
ตอนครับ ครับตอนที่ใส่แล้วก็
เดินปิก
ตอนเดินปิ๊กครับ
ครับ มาสรุปรอบนี้กระชังไอเดนมันแค่ใหญ่ไปหน่อยนะครับ มันจะว่าปลาตัวน้อยนะครับปลาตัวจัดใหญ่นะครับกระชังมันใหญ่เหลือปลานัก
กระชังมันใหญ่กว่านะครับเนาะ
ครับ
ช่อน
ช่อนหนึ่ง
ปลาขาว
ปลาขาวนะครับสอง
เย็น
สาม
เย็นเขาใส่บุญบ่
อ่ะใส่ให้ก่อน เดี๋ยว กว่าเย็นมันออกนะครับหูมันใหญ่สี่ เดี๋ยวเขาเอาไปใส่กระชังน้อยแห่งกำนะครับ ห้า
ไปตายเต็มครับเนาะ
โอเค เนี่ยครับกระชังมันใหญ่ขนาดนะครับเปรียบเทียบกันดูครับ นะ
แต่นี่ก็เย็นนะเนี่ย
กระชังเย็น กระชังใหญ่
เดี๋ยวย้ายเอานะครับเนาะครับ
โอเคเดี๋ยวรุ่นกันแหมกำนะครับรอบหน้าเนาะ วันนี้มารวมคลิปเนาะ
ได้ไง
รวมทริปกับ ช่อง ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
กูคือมันนั่นตายแฮม
โอ้ นะครับ
ครับ
ภาพอันนี้ไอกรนะครับชีวิตคนบ้านนอกกุ๊กกรนะครับ
ครับผม
กับ
วันนี้มา เอวหา
เดี๋ยวหานะครับเนาะ
โอเคครับผม
<laughs> สวัสดีครับโอ้อันนี้เจ้าของช่องนะครับชีวิตคนบ้านนอกนะครับไอ้ยันเนาะ
โอ้ ครับผม
นะครับตัวลุงศรีนะครับ
ครับ
ไอเวทนะครับ
ใจมันหุม
อุ้ย
ใจมันหุม Channel
อุ้ยงูไซส์เดี๋ยวนี้เรียบร้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้เรียบร้อยละ
ครับ
<laughs> โอเค
วันนี้ วันนี้อันจีมาอันบได้นะ
อ่ะ
ซองจิกุงมาตัว
โอ้ได้หลายอ่ะได้หลายละ
พออาจจะได้มาหลายแหละมันทางผ่านเนาะอุ้ย ก็เลยเดี๋ยวเขาจะมาทอดทอด
โอ้โห พอถอดอยู่นะครับเนาะ
พออยู่ ได้อยู่แค่สักสี่ห้านี่นะ
โอ้ ครับ โอ้ได้อยู่
เจอสี่ห้าตัวนะ สี่ห้าสี่ห้าแก้ว
ครับ
ตัวละตัวละตัวละ
<laughs> ตัวละแก้วเนาะ
ครับ
โอเคครับ
วันนี้ มาตัวตางกับหูแหละ
ได้อยู่
มาบได้กับได้มันต้อง
ครับ
ครับ
โอเค อ้นนะครับไอลาเนาะไอลาแม่ข้าวต้มนะครับวันนี้มาออกทริปด้วยกัน
ไปเลย
นะฮะ
เต็มถุง
ฮะ
เต็มถุง
เต็มถุงนะ
ติดตามกันยาวๆนะครับคืนนี้นะครับ นะครับ มาใจของไอเดนนะครับ รอบสองน้อยเนาะ
ครับ ไอ้ที่เก่า
ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ รอบนี้
เย็นครับ
ปลาเยียน ลินเบ็ดไฮก้า
ตื่นครับ
<laughs> ปาดอย่างเดียวนะครับ
ปาด
เย็นนักแต่เนาะ
ครับ
เฮ้ยเอ็มต้องมี ใส่ตุ้มแหมกำแล้วครับนี่นะ
ครับ เสื้อตุ้มนี่ใส่เข้าดีนะครับเนาะ
ครับ ตัวที่สองแล้วนะครับ
เย็นแหมเมาะ
เย็นแหมหม้อ
ดินเบ็ดแหมเมาะ
ปลาลิมมาได้ได้กับเย็นเนาะ แล้วลืนเบ็ดตาหักนะ
กินดีนะเย็นนี่
<laughs> ตัวที่สองนะครับเนาะ หลังนี้มีอาการนะครับ เบ็ดจมผิว มาละมาละ
โอ้ต่อ
มาละ
เนี่ยเว้ยโอ้ปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
เอา สีอุย ลูกอุยนะครับเนาะ เดี๋ยวตัวใหญ่ขนาด
ที่ดีกันนี่ดีกันเนี่ยที่ดีก็ มาหาเนาะ ลืมเบ็ดเหมือนกัน
แต้มที่สามนะครับเนาะ
ครับ
หลังสุดท้ายแล้วครับเนาะ
ครับ
สำหรับค่ำคืนนี้รอบนี้นะครับ สรุปได้ไปยันสองตัวปลาดุกอุ้ยตัวนะครับ
ครับ
รอบสองนี่บัตรต่อได้เนาะ
ครับ
อ่า
รอรุ่นพุ่งมาเจ้านะครับเนาะ
ภูมิเจ้ากำนะครับ
ครับ
อ่าจะได้กับเป็นกำลังใจให้เด่นตัวนะครับภูมิเจ้าเฮาพอกันกำดู นะครับจะเป็นมูหรือเป็นจ้านะครับหรือสารวัตรนะครับเนาะ
ครับ
<laughs> ผูกรุ่นกันครับผม สวัสดีตอนเจ้านะครับ มาดูไอเด่นล่อนเบ็ดเนาะ หลังแรกเป็นได้
กินนะครับ
หลังแรกกินนะครับบรรยากาศยามเจ้านะครับวันนี้
เจ็ด ตายเดี๋ยว
เริ่มลมเย็นๆแล้วนะครับเนาะเริ่มเข้า เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ
เริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วนะครับเนาะครับ
ครับ มาแล้วครับตัวแรกครับมัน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 เจ้านี่
เย็นครับ เย็นกินดีนะครับ
<laughs> โอ้เย็นนักนะนังเฮ้นี่ แต่คืนก็ได้เจ้านี่ก็เริ่มแรกก็เย็นแล้วนะครับ
หลายตัวแล้วครับเย็นนี่
<laughs> เย็นเลย นะครับ พ่อปลาไหลมาเองเนาะ <laughs>
ของอยู่ในในนานะครับเนาะผมจะได้อย่างนะครับเนาะครับ
นี่นะครับ ครับติดตามชมเรื่อยๆนะครับเจ้านี่ครับ หลังนี้เบ็ดโก้งทำแล้วนะครับ โอ้โอ้ได้ยินเสียงนะครับ
ปลา
อ้าว มีอาการมีอาการ
โอ้ไว้ป่อ
มาแล้วครับ
โอ
โอ้
อีก้า
งามขนาดไส้ใหญ่
ใส่ใหญ่
นะครับ แต้มที่สามนะครับแต่เป็นปลาตัวที่สองเนาะเจ้านี่ โอ้เหมาะละเหมาะละ นู่ นะครับเนี่ยป่าธรรมชาตินะครับเนาะหลังนี้นะครับ โอ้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 
เอา เอา
เอาละครับ
เอา
เอาละ ดูดูดู
เอา
สู้ขนาดสู้ขนาด
โอ
โอ้้
หนูก็โอ้
โอ้ ใส่เดียวกันมาเห็นแล้วนะครับ
อีกา
อืม สุดยอดสุดยอด อีกา ปลาในไส้เดียวกันได้ครับ หลักสุดท้ายแล้วนะครับ หอยเด่น
ผมนี้ตัว
อืม รอบเจ้านี่ ปลาเยี่ยนตัว
ครับ
ปลาริมสามตัวนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปสรุปที่พักขำกำนะครับแล้วจังให้พอนะครับ ว่าข้างนี้ได้ กี่กิโลนะครับ นะครับมาสรุปของไอเดนเนาะ เจ้านี่นะครับ
โอ้ โอ้โหสุดยอด
หนึ่งตัว
เฮ้ก่อน
หนึ่ง
โอ้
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 โห
งามเนาะ
ตกบึกนะครับ
สอง
สอง
ดาจะได้กันจ้ะ โอ้
เยียน
สาม
สี่ตัวครับเช้านี้
สี่
โอ้
โอเค
ธรรมดา
เดี๋ยวเรามาจังน้ำหนักกันพอนะครับเนาะ น้ำหนักเช้านี้นะครับวัดได้ต่อใดนะครับ
ของกระบะสองแปด
มาดูของไอเดนนะครับ
ได้เอ้า
โอ้สองแปด
สองแปด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่เอาสีเอาเอาแต่นักกันคือดีอ่ะ
โอ้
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 นัก ปวดแขน
โอเคครับ
เอ้าผมสีแล้ว
เดี๋ยวพอของน้องซีเนาะ
ตั้งมาแล้ว
น้ำหนัก นะครับเช้านี้วัดได้
แถมทะเลแลม
ทำ
แทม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 
โลเก้า
โลเก้า
กล้ามันตายเนาะกล้าตัวตายทำก็ประมาณ
ธรรมดา ธรรมดา
โอเคจะได้วันนี้ขอบคุณลุงศรีนะครับมาร่วมทริปนะครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
ขอบคุณไอ้ยันนะครับช่องชีวิต
ครับผมขอบคุณครับ
ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
ครับผม
ขอบคุณไอ้ล่านะครับช่างผม
ผมบาร์เบอร์
ไอ เดลิเวอรี่เนาะ อยู่กลางตรงกลางนายังได้ตัดผมอยู่นี่กานะครับอ่าถ้าใครสนใจจะตัดผมนะครับโซนแม่ข้าวต้มเนาะแม่ข้าวต้มหลวงนะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามกินวิงแม่ข้าวต้มนะครับไปเถอะครับเนาะ ปะช่างละครับ
การนี้ เราไปฝากเลย
ฝีมือสุดยอด
เราไปตัวกัน
นะครับ ยิ่งยิ่งถ้าได้ถ้าได้โบกสัมให้ครับมือนิ่มนะครับเนาะ
พยากันเชื่อ
<laughs> โอเคครับ จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเนาะ
บอล
กดกระดิ่งให้ช่องใจมันหุม Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วะวา